สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องทุกทุกท่านครับ ครับมาพบมาเจอกันช่วงแรกของวันที่ ยี่สิบหก นะครับ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันอังคารครับ มาพบมาเจอกันกับแอดวิไลครับ ช่วงแรงๆหลัง น้องผู้ผาเลิกเรียนนะครับ เพิ่นว่า อีพ่อพาหนูไปเล่นน้ำอ่าง ห้วยทรายแน่นะครับก็เลยได้พาเพิ่นมา มื้อนี้เพิ่นได้น้องไลออนมาเล่นเป็นหมู่ มาตั้งแต่เลิกเรียนนะครับ เอฟ ซี เพิ่นบ่อยากกลับบ้านนะครับอ่าเพิ่นได้เล่นน้ำบ่อยากกลับบ้านนะครับน้องผู้ผา อาจะเอาให้เบิ่งภาพบรรยากาศน้องผู้ผากับน้องไลออนเล่นน้ำนะครับ หลังจากนี่ก็คือ เป็นน้ำมาจาก อ่าพายุ คาจิกินะครับเนี่ยน้ำพายุคาจิกิ อ่าตามปกติน้ำแล้วน้ำเศร้าไหลแล้วนะครับน้ำหยุดไหลแล้ว นี่เป็นอ่างเก็บน้ำห้วยทรายนะครับ อ่า ก็อยู่บ่ไกลบ้านแอดวิไลนะครับ มื้อนี้น้องไลออนมาเล่นเป็นหมู่เพิ่น อ่าบ่อยากกลับบ้านง่ายนะครับ อ่า เอาสวัสดีครับ เอฟ ซี ก่อนสวัสดีครับ เอฟ ซี น้องไลออนสวัสดีครับ นะครับเพิ่นบ่อยากกลับ นะครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศเอามาให้ เอฟ ซี ทางช่องได้เบิ่งกัน อ่า เป็นน้ำล้นนะครับปากน้ำล้นนะครับอ่าถ้าน้ำไม่แห้งเกินไปก็เล่นได้อยู่นะครับอ่า อ่าน้ำกับพ่อเล่นพอดีเลยนะครับ อ่าน้องไลออนบ่หนาวบ่ ฮะ บ่หนาวบ่ บ่กลับบ้านง่ายบ่ <laughs> น้องไลออนนะครับมื้อนี้ มาเล่นเป็นหมู่เพิ่น ครับ ก็ถือว่า ตามปกติแล้วนะครับ ถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์นี่เด็กน้อยนักเรียนมหนึ่งมสองมสามก็จะหลายนะครับ อ่า นี่ นะครับคล้ายๆเบิ้งเป็นน้ำตกนะครับ อ่าไหลลงไปข้างล่างนะครับเนี่ย แอดวิไลก็เลยเอาภาพบรรยากาศมาฝาก เอฟ ซี ก่อนจะไปเบิ้งตัวเลขแนวทางนะครับคลิปนี้มีตัวเลขแนวทางให้เบิ้งคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ แต่ก่อนจะเบิ้งตัวเลขแนวทางนะครับก็เบิ้งภาพบรรยากาศ นะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กนะครับ เป็นขั้นดิน อ่างเก็บน้ำห้วยทรายนะครับ เอามาให้เบิ้งกันนะครับเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดเล็ก นะครับ เอาครับจังใดเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับเขาก็จังไปติดตามกันนะครับเดี๋ยวแอดวิไลกลับเขาหมู่บ้านนะครับจะถ่ายทำภาพบรรยากาศตัวเลขแนวทางให้ เอฟ ซี ทางช่องได้เบิ่งกัน อ่ะครับเดี๋ยวบ่เป็นการเสียเวลานะครับ เข้าเขาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันภายในหมู่บ้านกันนะครับเดี๋ยวจะ ส่วนน้องไล่อ่อนกับน้องผู้ผากลับบ้านนะครับตอนนี้ก็คาดว่าน่าจะประมาณจะหาโมงแรงกว่าๆแล้วนะครับ อ่าหลังจากหลังจากนะครับเบิ่งน้องไล่อ่อนกับน้องผู้ผาเล่นน้ำ อ่าเคลื่อนมาเป็นที่เรียบร้อย อ่าคือแอดวิไลบอกนะครับบามีตัวเลขแนวทางให้เบิ่งคือเก่าเหมือนเดิม นะครับ เอาครับมาเบิ่งตัวเลขแนวทางกันนะครับอ่า ตัวเลขแนวทางสำนักที่จะแอดวิไลจะปล่อยให้ เอฟ ซี ได้ติดตามนี้นะครับเป็นแนวทางของอสินนะครับ อ่า อสินนะครับ ล่างอย่างเดียว นะครับ อ่า เป็นล่างอย่างเดียวนะครับคลิปนี้ อ่าอสินนะครับอ่าแอดวิไลก็ต้องขอกราบขอบบุญขอบคุณนะครับอสิน นะครับที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้นะครับ อ่า อสินนะครับ เป็นล่างอย่างเดียวนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อ่าเบิ่งน้องผู้ผาน้องไลออนเล่นน้ำ อ่าอ่างเก็บน้ำมาเป็นที่เรียบร้อย เขามาพบมาเจอกันนะครับ ตอนนี้น้องผู้ผากับเหตุการณ์บ้านนะครับ เอฟ ซี อ่า อ่าเบิ่งหล่นครับ <laughs> ถ้าเหตุการณ์บ้านเพิ่น <laughs> อ่าสวัสดีครับ ปวดเมีย เฮ็ดอยู่ในที่นอนเลยนะครับ อ่านี่การบ้านการบ้านยังลูก
คณิตครับ
คณิตศาสตร์ อ่า เป็นเหตุการณ์บ้านนะครับ หลังจากเล่นน้ำมาเมีย มาเหตุการณ์บ้าน เพิ่นยังส่วนไปอีกอยู่เพิ่นว่าป่าหาป่าขึ้นตอนกลางคืนนะซั่น อ่าครับก็สินล่างอย่างเดียวนะครับ ล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบน อ่าก็เสียงเพลงตลาดนัด ก็เงียบไปนะครับเพราะว่าตอนนี้เพิ่นกำลังพากันเก็บของแล้ว นะครับ ล่างอย่างเดียว ตอนนี้พายุ ก็ คงจะสลายแล้วนะครับตอนนี้คิดว่านะครับเพราะว่าฝนหยุดตกแล้วนะครับ พายุคาจิกินะครับ ช่วงบ่ายยังตกอยู่ นะครับ แต่ตอนนี้คิดว่าคงจะ ยังไงหรือว่าในคืนนี้ บอกมาแน่คือกันนะครับ อาจจะได้ก็ให้ผ่านพ้นไปบางที่บางที่ตกหนักหลายก็น่ากลัว นะครับล่างอย่างเดียวอสินครับมาเบิ่งกันอาคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี รุ่นสวรุ่นสูงวัย ครับ มาเบิ่งกันเลยนะครับ เขียนตามแอดวิไลเลยนะครับวิ่งอสินนะครับ อสินได้มากครับวิ่งสี่กับสอง สองตัวมาตัวชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นล่างอย่างเดียวนะครับ สี่กับสอง อ่ะครับจับคู่ครับ เริ่มจาก ศูนย์ สี่ สอง สี่ หก สี่ สอง ศูนย์ แล้วก็ ห้า สอง หก สอง ครับนี่คือตัวเลขแนวทางนะครับของอสินนะครับ เป็น ล่างอย่างเดียวนะครับเบิ่งให้ดีนะครับเป็นล่างอย่างเดียว นะครับ อ่ะครับวิ่งสี่กับสองครับสี่กับสอง อ่ะศูนย์ สี่ สอง สี่ หก สี่ สอง ศูนย์ ห้า สอง หก สองอ่ะแอดวิไลกระทวนให้ฟัง เป็นที่เรียบร้อยนะครับมื้อนี้ลงให้นะครับ
แปดเท่ากับ
อ่าลงให้
สี่ส่วนแปดเมตร
อ่าลงให้ วันที่ นะครับช่วงแรงๆวันที่ยี่สิบหกครับมื้อนี้ วันอังคาร หลักฐานการลงแนวทาง สิงหาคม หกแปดนะครับเอา อาอสินบ่ได้วงกลมมาให้นะครับเดี๋ยวจังใดถ่ายอสินวงกลมตัวใด เดี๋ยวแอดวิไลจะเอาสคริปต์เก่ามาวงกลมให้นะครับเพราะว่าอสินส่งมาแบบนี้ก่อน นะครับเพราะว่ายังบ่วงกลมนะครับก็คือ อ่าศูนย์ สี่ สอง สี่ หก สี่ สอง ศูนย์ ห้า สอง หก สอง สรุปแล้วก็คือหกชุดนะครับถ้าอสิน อ่าบอกว่าถ้าให้ คุณพ่อวิไลวงกลมตัวใดเดียว จะมาวงกลมให้ เอฟ ซี นะครับสำหรับแนวทางอสินล่างอย่างเดียว เดี๋ยวให้แอดวิไลได้ เล่นแชทโทรหาอสินก่อนนะครับ ว่าจะให้วงกลมเป็นตัวใด ล่างอย่างเดียว ฝากแชร์ไปนะครับ อาแคปหน้าจอไปที่เรียบร้อยนะครับ คลิปนี้จากลากันไป อ่าคลิปหน้าเป็นแนวทางของสำนักใดรอติดตามกัน สวัสดีครับ